เชือกมาสานเฉยๆ ดูท่าดิ คลองแม่ข่า เสื้อสวยอีกแล้ว
เพื่อนน่ารัก ตัวละ120
ละลายแล้วเร็วๆอร่อยไหม
นะครับ ร้อนๆนะครับ ลองชิมดูสักไม้สองไม้ก็ได้นะครับ
มือร้าน จะถ่ายรูปก็ไม่ได้แล้วคือจับอะไรไม่ได้แล้ว ห้องน้ำก็10 บาทแพงเกินคนแถวนี้เขาอะไรขนาดนั้น
มีน้ำเปล่าขายไหมคะ
แหม ลิงก็เป็นคนอยู่แล้วไง แม่ค่ะ
อ๋อนี่เหรอตัวละ20 บาทเอาไหมอ่ะ
มันเป็นพวงกุญแจแบบ
ใช่พวงกุญแจทำมือ
เอา
เลือกไปตัวนึง เนี่ยจ่ายเงินให้น้องเลยเนี่ยดูอ่ะหยิบเงินในกระเป๋า นี่กระเป๋านี้
อุ๊ย
20ไม่ใช่10
เอานะ
พวงกุญแจ อันนี้ไม่ห้อย
ชอบสีส้มอ่ะ ได้พวงกุญแจ
20 บาทเอง
พ่อแป๊บนึง ใส่ก่อน
เดี๋ยวค่อยใส่เธอเดินไปก่อน ไปหาร้านนั่งกินข้าวค่อยใส่ผมใส่ง่ายเหรอ
ก็ใส่ได้5 วิเสร็จอะ
อิ่มแล้ว เรากินอันนี้อิ่มแล้ว
เฮ้ย
ทหารมาทหารมา
ฮะ
ก็ไม่ขายอะไรนะไม่ก็ไม่ไอ้นี่
ใครมา
ไม่ดวง
เหมือนมาแข่งกันเลยอะ
<laughs> เนี่ยพ่อจะส่งไปเรียนร้องเพลงอ่ะผมจะให้ส่งมานั่งร้องเพลง ได้เงินนี่ไงถังขยะ ชุดกระติบ150 บาท
อยากกินไก่ทอดอ่ะพ่อข้าวเย็นอ่ะ
มึงไปกิน KFC ในนู่นแหละ
จริงเหรอ
2 ทุ่มแล้วเนี่ย
เอาไปกิน ในห้างเอาไปกินในไอ้นั่นดีไหม
เค้กเหรอ
สนามบิน
ในสนามบินไง
นี่
เบียร์ก็ มันมีร้านอาหารมีอะไรหมด
เออ
หมา มันน่ารัก
ตุ๊กตาแมว
เออน่ารักฮะ
แมวนอนแมวนั่ง
หรือว่าเขาออกแบบมันจะเป็นนั้นเหรอพี่ยูพ่อบอก
เก็บหมดแล้ว
เฮ้ยอยากกินถังหู
ไม่หูลู่แล้ว
นี่ไงถังหู อู้ไม้ต้องตีกัน
5 4 5
บ๊ายบาย